พวกเขาบอกว่า นี่คือยุคแห่งเสรีภาพ คุณเลือกได้ทุกอย่าง แม้กระทั่งยี่ห้อของโซ่ตรวน คุณเลือกได้ไม่ว่าจะสีเงินหรือสีทอง แบบบางหรือแบบหนา จะขลิบหนังจระเข้หรือปักโลโก้แบรนด์ดัง คุณจะซื้ออะไรก็ได้ในเครือข่ายที่รัฐกำหนด คุณจะไปที่ไหนก็ได้ แต่รองเท้าแตะห้ามเข้า คุณจะยิ้มยังไงก็ได้ให้กลมกลืนในวันที่คุณไม่มีสิทธิ์เศร้า เราถูกสอนให้เชื่อว่าการได้เลือกเท่ากับเสรีภาพ แต่ถูกกำหนดไว้แล้วว่าต้องเลือกอะไร แล้วใครนิยามว่านั่นคือสิ่งที่เราต้องการ และใครออกแบบกรงขังที่ดูเหมือนบ้าน เราอาจไม่ได้ถูกสั่ง เราอาจไม่ได้ถูกจับ เราอาจไม่ได้ถูกปิดปาก แต่เราถูกทำให้เชื่อ และในคืนหนึ่ง เมื่อคุณหลับตาและถามตัวเองว่า ฉันเป็นใคร เสียงหนึ่งจะกระซิบกลับมาว่า เจ้าคือผู้มีอิสระในการเลือกยี่ห้อของโซ่ตรวนด้วยตัวเอง อิสรภาพของโลกคือการเลือกมัดมือตัวเองด้วยมือตัวเอง